แน่นอนครับนี่คือตัวอย่างคำบรรยายวิดีโอ YouTub สำหรับรถ Mitsubishi Delica D ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทย ความยาวประมาณ ห้าร้อยสามสิบ คำ พร้อมแนะนำช่องกิการาดและเชิญชวนให้กดติดตามตอนท้าย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกิการาชช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งรุ่นใหม่ รุ่นหายาก และรุ่นที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่ไม่เหมือนใครรัและยังคงความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย นั่นคือ Mitsubishi Delica D ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก รถยนต์ เอ็ม พี วี สายลุยที่ผสมผสานความสะดวกสบายและสมรรถนะได้อย่างลงตัว Delica D ห้า ไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดาแต่เป็นรถที่สามารถพาครอบครัวออกไปผจญภัย ในทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นดุดัน และการออกแบบที่ยึดหลักฟังก์ชัน การใช้งานเป็นสำคัญรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ยังคงสไตล์กล่องทรงสูงที่เราคุ้นเคยเพิ่มเติม ด้วยดีไซน์ใหม่ ในส่วนหน้ารถที่ใช้กระจังหน้าแบบ Dynamic Shield พร้อมไฟหน้า เลดดีไซน์ทันสมัยให้ความรู้สึกทั้งบึกบึนและหรูหราในคราวเดียว ใต้ฝากระโปรงยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สอง สอง ลิตรที่ให้แรงบิดดีเยี่ยมเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมือง และเดินทางไกลจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับขี่ได้ลื่นไหลตอบสนองได้ดีและแน่นอนว่ามาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super All Wheel Control ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ Delica ทำให้สามารถลุยได้ทั้งถนนลูกรังทางชัน หรือแม้แต่เส้นทางฝนตกหนักในชนบทของไทย ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง แปด คนเบาะนั่งสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์แคมปิ้งหรือของใช้เด็กๆ นอกจากนี้ยังมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนพร้อม ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครัน เช่นระบบเตือนออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Mitsubishi Delica D ห้า รุ่นใหม่นี้ยังคงยืนหยัดในความเป็นรถที่ไม่ตามใครมีสไตล์เฉพาะตัวและตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่คนที่ชอบท่องเที่ยวหรือคนที่มองหารถที่แตกต่างจาก เอส ยู วี ทั่วไป Delica ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่แตกต่างแต่มันคือประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางที่ผสานความสะดวกสบายและความทนทานได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบรถที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและนอกเมืองมีสไตล์ไม่ซ้ำใครและพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ Delica D ห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามหากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่องกิการาชด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการคำบรรยายในรูปแบบอื่นเช่นแบบสั้นแบบสำหรับ Facebook หรือที่ทอก็สามารถแจ้งได้นะครับ